โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับพบกับผมเร็วกันแทรกกันอีกเช่นเคย คืออันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าหัวข้อของคลิปนี้นะครับ ก็คือเราจะผ่าน Dungeon Extreme นะครับ โดยใช้แค่เพียง 2 ทีม คืออันเนี้ย มันเป็นหัวข้อที่หลายๆคนทำได้ตั้งนานแล้วนะครับ คือแรกๆอะครับ ผมกะว่าจะไม่ทำคลิป ตัวนี้ละนะครับ แต่คิดว่ามันก็น่าจะยังมีเพื่อนๆนะครับ ที่ยังไม่สามารถผ่าน Dungeon Extreme โดยใช้แค่ 2 ทีมได้นะครับ ผมก็เลยคิดว่าอ่ะเราทำขึ้นมาละกัน เผื่อเพื่อนๆนะครับ อยากจะมาดูนะครับ ไว้เป็นแบบแนวทางได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ ว่า 2 ทีมที่ผมใช้นะครับ จะประกอบไปด้วยใครบ้าง โอเคครับสำหรับทีมแรกที่ผมใช้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยจุน คาโอริ ทามากิ คริสติน่า แล้วก็โคโคโรนะครับผม ก็ทีมนี้นะครับ เน้นให้น้องโค้กเนี่ย boost แล้วก็โจมตีให้เร็วที่สุดนะครับผม ถ้าถามว่านะครับ ทีมนี้จำเป็นต้องมีการฟาร์ม TP มาก่อนไหม ผมก็มองว่าไม่จำเป็นนะครับ จะฟาร์มก็ได้หรือไม่ฟาร์มก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับผม โอเค ส่วนทีมที่2นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยโนโซมิ มาโคโตะ คริสติน่า ยูคาริ แล้วก็อาริสะนะครับ ที่ผมใส่ยูคาริมาเนี่ยนะครับ เพราะว่า คือ ไอตัวคิเมล่าเนี่ยนะครับ มันมี skill ที่พ่นควันสีม่วงนะครับ แล้ว มันเป็นการโจมตีแบบ damage เวทนะครับ แล้วมัน จะลดเกราะกายภาพนะครับผม คือมันจะมี phase ที่พอบอสอะพ่นควันเสร็จปุ๊บอะอีกไม่กี่วินาทีต่อมาเนี่ย บอสมันก็กด ulti ที่โจมตีทั้ง 5 เป้านะครับ แล้วมันทำกลายเป็นว่าทำให้มาโคโตะกับคริสติน่า ถ้าสมมติคริสติน่ามันไม่ได้กด ulti ไว้อะ คือก็อาจถึงตายได้เหมือนกันนะครับ ผมก็เลยใส่ยูคาริมานะครับ สำหรับทีมนี้นะครับ ถ้าจะฟาร์ม TP ก็ฟาร์มโนโซมิไว้ครับ เพราะว่า ulti ของโนโซมิอ่ะมันมีทั้งการยั่วยุใช่ไหม แล้วก็ จะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพให้กับเพื่อนในทีมด้วย ก็เลยคิดว่าถ้าจะฟาร์ม TP นะ ผมแนะนำให้ฟาร์มของโคโคโรนะครับ แล้วก็แนะนำให้ฟาร์มของโนโซมิแค่นี้นะครับ ส่วนคนอื่นๆ เพื่อนๆอยากจะฟาร์มก็ฟาร์มได้ หรือไม่ฟาร์มก็ไม่เป็นไรนะครับผม แต่ถ้าใครงงนะครับว่าทำไมผมถึงมีคริสติน่า2ตัว คริสติน่าตัวแรกเป็นของผมนะครับ แล้วก็คริสติน่าอีกตัวหนึ่งก็ยืมเพื่อนใน clan เอาครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าทีมนี้นะครับจะจัดการบอสคิมิล่าใน 2 รอบได้จริงหรือไม่ ไปดูกันเลย อันนี้ครับผมก็จะมีการฟาร์ม TP ของโคโคโรทามากิแล้วก็คาโอริแล้วนะครับ ส่วนคริสติน่าเนี่ยผมยืมเพื่อนมาทีหลังนะครับ ก็คือคริสติน่าของเพื่อนเนี่ยผมไม่ได้ฟาร์ม TP ไว้นะครับผม อันนี้เราก็ รัว ulti ใครได้ก็รัวไปเลยครับ คือที่ผมไม่ฟาร์ม ulti ของคริสติน่ามาก่อนนะครับ เพราะว่ามันเหมือนจะไป boost damage ให้ บอสเนี่ยมันใช้ ulti พร้อมกับพ่นควันม่วงนะครับ ผมกลายเป็นว่าทามากิกับคาโอริมันยืนไม่ไหว แล้วก็ตายไปนะครับ เพราะฉะนั้นมันต้องมีการ ไม่ต้องฟาร์ม TP เป็นบางตัวนะครับ เพื่อที่จะไม่เร่งเกจ TP ของบอสนะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็ใช้โคโคโร boost เพิ่มความเร็วแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนนะครับ คริสติน่านะครับ กด ulti ไปอีก 64,000 นะครับ แล้วก็ตามด้วยทามากิครับผม ทีมแรกนะครับทำ damage ใส่บอสได้ประมาณ 1,500,000 damage นะเลือดบอสจะมีอยู่2,500,000 damage นะครับ ก็ถือว่าทำ damage ได้เยอะมากเลยนะครับผม ก็จะเหลืออีกแค่1 ล้าน damage ทีมที่ 2 มันก็สบายๆอะครับ มีทั้งมาโคโตะ มีทั้งคริสติน่านะครับผม ยังไงก็ easy <laughs> คาโอริชกอีกทีครับ 48,000 เหลืออีก 13 วินะฮะ เดี๋ยวบอสจะกด ฟ้าผ่าล้าง map ละ เอือ <laughs> ulti จูนก็กันไม่ไหวนะครับผม โอเค ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปดูทีมที่ 2 กันต่อเลยครับ ทีมที่ 2 นะครับ ผมฟาร์ม ulti ของทุกคนเลยนะครับ ยกเว้นยูคาริครับผม อันนี้เริ่มเกมมาผมก็กด ulti ของโนโซมิก่อนนะครับ เพิ่มพลังโจมตีให้เพื่อนในทีมนะครับ อันนี้นะฮะอาริสาก็ยิงไป 30,000 นะครับผม ตามด้วย ulti ของคริสติน่าอีก 76,000 นะครับ บอกเลยว่าแรงมาก ที่ผมใส่อาริสานะครับ เพราะว่าอาริสาเนี่ยมันมี skill ที่ boost TP เป็นของตัวเองนะครับ คือผมอ่ะชอบอาริสามากเลยนะ เพราะว่าอาริสามันยิงได้แบบรัวมากๆเลย อันนี้ยูคาริก็กางโล่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติระหว่างนี้บอสพ่นควันม่วงนะฮะ ตัวละครเราก็จะไม่โดนลดเกราะละ คือ skill ของบอสอะมันต้องทำ damage ใส่ตัวละครเราได้ก่อนนะครับ ถึงจะติดสถานะลดเกราะให้นะครับ อาริสายิงไปอีก 49,000 นะครับ เนี่ยครับแป๊บเดียวอาริสาจะได้โจมตีอีกรอบหนึ่งแล้ว ตะกี้สังเกตไหมครับ บอสพ่นควันม่วงแล้วแต่ติดโล่ของยูคารินะครับ เพราะฉะนั้นตัวละครของเราเนี่ยมันก็จะไม่โดนลดเกราะด้วย ใกล้จะ จัดการบอสได้แล้วนะครับ เหลืออีก 30 กว่าวินะครับผม phase นี้คือ ulti โนโซมิมาผมก็กด ulti ของโนโซมิก่อนนะครับ มาโคโตะจอเกาะไป ไม่เป็นไรครับ <laughs> ตัวละครผมถึกอยู่ เดี๋ยวอีก 20 วินะครับ อลิสายิงครับ ปุ้ม 49,000 แล้วก็ จบด้วยคริสติน่านะครับผม เรียบร้อย เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ถ้าชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วถ้าสมมุตินะครับ เราสามารถจัดการบอส Extreme ได้ในรอบเดียวเนี่ย รอบหน้าผมจะไม่พลาดแล้วนะครับ โอเค สำหรับวันนี้นะครับ ผมเร็วกันแซดก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ